สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งข้อมหาพออาชิตะนี่พี่น้องเนี่ย สาธุเอาเด้อหลาเอ้ยลูกเอ้ย อีหลาเบิงพี่น้องกำลังแห่กฐินอยู่กับพี่น้อง สาธุเอาเด้อจ้าจ้าลูกมันบ่ค่อยได้ยินลูกเสียงดัง
บุญออนไลน์ โลกออนไลน์
อ่า
โลกออนไลน์ก็ทอดกฐินออนไลน์ซะแล้ว
ทอดออนไลน์เอาแล้วลูกสาวก็ได้โอ้ยเนาะ
สาธุเอาออนไลน์โลด
สาธุเอาโลดลูกเอ้ย บุญเจ้าละละ
แม่น
โอ้อ้าวมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มวนกักนอกกฐินบ้านเฮาโอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
กฐินบ้านเฮาม่วนจ้า
ปาดมวนมวน จ้ะอีหลา ก็อยู่ในไลฟ์นะคะ พี่น้องอยู่ในข้อวิดีโอคอลมาหาพ่ออาชิตะ
อยู่วัดบ้านคุณนะจ๊ะเด้อ
สาธุเอาโลด
สาธุบุญเอาค่ะสาธุ
จ้า พี่น้องผู้เบิงนำกันสาธุเอาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญไปนำกันค่ะ
ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งมื้อนี้
สวัสดีค่ะจ้าจ้าฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลายบุญหลายจ้า
ฮ้อนหลายบุญหลายว่าสั่นเฮ้อให้เหือออกเด้อถ้าว่าสั่น
แม่น
ลูกสาวอยู่ในหันนั่นแม่หน่อย ลูกสาวเบิ่งไหลอยู่
สองรอบแล้วเนาะ
สองรอบแล้วค่ะพี่น้อง เฮาทายแล้วบุญละจะสิไปย่างรอบ <laughs>
อันนี้
เออ
ศรีสะเกษสร้างบ้านจ้ะพี่น้องจ้า
ทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อย
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
อุ้ย <laughs> ปะวันปะวัน <laughs> ทักทายปะนางปะนางผู้ใดนี่ <laughs> มีความสุขพี่น้องดีใจหลายค่ะ บุญมหากฐินนานเพิ่นครบสามรอบแล้วพี่น้องคะผู้ครบสามรอบแล้วเพิ่นก็ออกไปแล้ว รอตรงนี้เนี่ยเห็นทุกคน
แม่บวชจะพี่น้อง
สามรอบแล้วสามรอบแล้ว มีคนดู มีคนดูแห่กฐินนำพี่น้อง <laughs> บ่ง่วงบ่ลูก
มีคนดูอีกหนึ่งจ้า
เพื่อนเพื่อนให้กำลังใจอยู่ในบุญเด้อค่ะ ลูกหลานพี่น้องอยู่ในบุญเด้อบุญเด้ออุ๋งอิ๋งอยู่บุญเด้อค่ะอุ๋งอิ๋งอยู่พี่ <laughs> ยายยายมาคุยกับอีหลาเออ ยายมาคุยกับอีหลาโลกออนไลน์โลกออนไลน์ค่ะเอิ้นเยี่ยมอยู่บุญ อุ๋งอิ๋งกับแฮอยู่น้ำนี่แหละค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ อีหล่าแห่นำอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ลูกหลานแห่นำอยู่เด้อค่ะ นั่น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  ทักกันแน่ ทักกันแน่ แห่นำอยู่นั่น สวัสดีจ้า
ค่ะ แฟนคลับ
จ้า นี่นี่นี่ อีหล่าอยู่นี่
ว่า อ๋อ
นี่เด้ นี่เด้ ทักแม่ ทักแม่
อ๋อ
ทักแม่ ทักแม่นะ ทักแม่
แฟนคลับ
โลกออนไลน์อีหลีเนาะ นี่เห็นว่า โอ้ ติดงาน สามรอบแล้วค่ะ สามรอบแล้ว เดี๋ยวแม่หน่อยก็กำลัง แม่หน่อยก็รอบที่สามแม่นบ่ พออีตาเหือเจ้าคือคักแท้ว่าแม่นอาบน้ำ พี่น้องเบิ่งเหงื่อพ่ออาชิตะ พ่ออาชิตะว่าแม่นอาบน้ำแหม เหงื่อเต็มโตเลย เอ้ย เอาแม่หน่อยมาแล้ว แม่หน่อยมาแล้ว
มีแผนกอยู่
แผนกซับ โอ้ย คือดีแท้ นี่แม่มาแล้วลูก แม่มาแล้วลูก แม่หน่อยมาแล้ว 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 <laughs> พระเอกมาแล้ว ทักอีหล่า ทักอีหล่า อีหล่าวิดีโอคอลมาเบิ่งอยู่พี่น้องคะ นี่อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งอยู่นี่จ้า อุ๋งอิ๋งทักกันแน่ พี่น้องมาทักทายกัน นี่เขาเอิ้นแห่กฐินออนไลน์อีหลีพี่น้อง <laughs> เอิ้นแห่กฐินออนไลน์อีหลีนั่น อุ๋งอิ๋งทักอุ๋งอิ๋งเด้อจ้า
ถ่ายต้น งานถ่ายที่หลัง
ถ่ายแล้ววะนี่
ถ่ายคู่กับต้นเงิน
เนี่ย ใส่ละเนี่ย ถ่ายแล้ววะนี่
นั่นไงต้นเงินเรา
คุยกับหลานแล้วบ่นั่น
คุยแล้วไป มา มา
เนี่ย พ่อสร้างสวัสดีค่ะ ทักกับอุ๋งอิ๋งหน่อย คือว่าท่านพ่อ 8 นาทีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิได้ย่างวนอยู่เด้ บ่ทันได้วนนำเพิ่นได้นี่ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทั่วๆ ไปละกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทั่วๆ ไปเนี่ย อ้าว ครบสามรอบแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิได้ย่างสามรอบคือกันเด้นี่ค่ะ เพิ่นวิดีโอคอลมาหาพ่ออาชิตะนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับเบิ่งพี่น้องแห่กฐินนำเนาะ นี่ค่ะ บริเวณวัดพี่น้องค่ะ โอ้ เพิ่งเคยมาเทื่อแรกคือกันเด้เนี่ย วัดบ้านหนองคู โบสถ์ที่ย่างอ้อมนี่บ่ทันแล้วนะคะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ก็คือโบสถ์บ่ทันแล้วนะคะ นี่นี่นี่ ก็พอดีนั่นล่ะเนาะ กฐินก็ค่อยเฮ็ดไป คือว่าได้กฐินปีนี้ก็ค่อยเฮ็ดไป
พี่อาร์ม พี่โอกาส นั่งนี่ นั่งกับน้องแคทก่อน นั่งแถวนี้ก่อน ต้นเงินนั่ง แม่อุ๋งอิ๋งมาไหน ผ้าไตรมานี่ พี่เอก พ่อเอกมา
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้า
ผ้าไตร แล้วก็ผ้าไตรต้นเงินไว้ที่หลัง พ่อแม่รักทั้งหลายของแม่อุ๋งอิ๋งบ้านบุรีรัมย์บ้านนะ
โอ้ พี่น้องคะ
ให้ถือรอไว้เฉพาะต้นเงิน เอาผ้าไตรมาก่อนข้างหน้า
โอ้ย ให้ถ่ายนำแน่ ใส่หลายกล้องเพิ่น กล้องไผกล้องพี่บ่ จ้า เอาให้พี่ถ่ายเดี่ยวก่อน ถ่ายเดี่ยวล่ะ
นั่งเก้าอี้เต็ม
ให้ประวันเป็นมือกล้อง เอาคักๆ เล่นคักๆ เด้อประวัน ได้แล้วบ่ อันรบกวนอีกรูปแน่ ได้อยู่บ่ อุ้ย สวยมาก อุ้ย ฝีมือดี บ่ พี่ถือ หนูถ่ายกับพี่แน่รูปหนึ่ง ประวันหนูรบกวนแน่ จ้า หนูถ่ายกับอันเอื้อยเพิ่นแน่ อุ้ย
เซฟ เซฟบอก
จ้า จ้า เอาคนละข้างก็ได้ นี่นะคะ จ้า จ้า
ขึ้นมา ขึ้นมา
เห็นบ่คะ
นั่งในโซฟาให้เต็มเลย นั่งเก้าอี้ว่างนั่งไปเลย
จ้า
เดี๋ยวคนโตเตี้ย มันสูงสูงเอียงเอียง
เป็นจังใดล่ะ มันจะได้บ่ล่ะ บ่แม่นไข่เอ็ดเปียดอยู่บ่ ได้ว่า ได้ ได้ อุ้ย คือได้งามแท้ ขอบคุณค่ะ
เซฟ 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 ตรงกลาง
เออ หรือว่ากล้องเพิ่นงามบ่หือ อุ้ย กล้องเพิ่นแหม
เพิ่งซื้อเมื่อวาน
บ่ อันเครื่องเก่าเอาไปไว้ไสคะ เครื่องเก่า
เครื่องเก่าก็อยู่นี่ล่ะ
บริจาคได้เด้อค่ะ
ใส่ทั้งสองเครื่อง
บ่ ใส่ทั้งสอง สิเอาไปถ่ายคลิป อุ้ย กล้องเพิ่นงามอีหลี
กล้องมันตัว
เออ เอาเถอะ เอาเถอะ
แต่ว่าก็มาของตัว
แม่น เฮาจะ
ตัวกับเสียยังว่า
ตัวกับเสีย เอาพี่น้อง เอาสิ เดี๋ยวจังไปในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจังสิพาพี่น้องเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามเบิ่งคลิปนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ได้ร่วมบุญไปนำกัน สาธุไปนำกัน อนุโมทนาบุญไปนำกันนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ